ท่อนนี้เพราะมาก
I'm a savage. Give me, give me now, give me, give me now.
ไม่เปรี้ยว รสแซ่บอะ สวยมาก โอ้ย สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับฟุกในช่อง SiiWARU แบบนี้วันนี้ก็คือคลิปนี้แบบ ต้องรีบแล้วนะครับเพราะว่ากว่าฟุกจะได้ดูเนี่ยคือวิวไปกี่ล้านแล้วนะครับทุกคนกับเพลง Savage ของ aespa นั่นเองคือรีบมากอยากดูมากเพราะว่าในความรู้สึกนะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะตั้งแต่ปล่อยรูปโปรโมทอะไรเงี้ยรู้สึกว่ารอบนี้แบบด้วยความที่เขาคงมีแบบความเป็นมินิอัลบั้มด้วยแหละก็เลยแบบโปรโมทหนักรู้สึกว่าโปรโมทหนักโดยส่วนตัวฟุกไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงแต่ว่าในความเห็นส่วนตัวของฟุกก็คือรู้สึกว่ารอบเนี้ยคำรอบเนี้ยแบบโปรโมทหนักมากรูปแบบรูปเยอะมากแล้วคือรูปแบบเวอร์มากสวยมากการทำแบบCG กราฟิกเนี่ยคือแบบฉ่ำมากส่วนเพลงนั้นในตัว teaser เนี่ยชอบตั้งแต่ teaser แล้วแบบฟังวนอยู่หลายรอบมากรู้สึกว่าแค่ teaser ก็ติดหูแล้วต้องไปดูกันว่าเนื้อหาในนี้ในนั้นเนี่ยเป็นยังไงเขาไปตามล่าใครเป็น quest อะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวรีบไปดูกับ Savage ของ aespa จ้ะเราดูกันเหมือนเดิมเนาะรอบแรกฟุกขอดูเต็มก่อนรอบ2ฟุกขอแบบย้อนดูความฉ่ำไป เนี่ยซีจง CG
Oh my gosh, don't you know I'm a savage? I'm a killer, 널 깰라. 아직도 가리고 환각을 펼친 너 fella,
เนาะแล้ว
we holla.
ถ่ายใกล้ยังสวยเลยอะ
두 렵지 않아 너 희주하라. 날 믿어 너리 fake
อ๋อแต่ว่ามีเงาไอ้นี่ด้วยนะเงาดำด้วยนะ
준비 가 안 된 무 대로 몰아넣어 fake on me. Got everybody 맘 같은 me. 수치를 느끼게 멘탈을 흔들어 놔. 싸늘한 관중 무너져 I 더는 못 참아 say no. 두고 봐 난 좀 savage. 너의 dirty 한
บีดหลายอันเวอร์
더는 두고 볼 수
แต่ชุดคือแบบ
없어. 나를 무너뜨리고 싶은 내 환각 들이 점점 너를 구축할 이유 가 돼.
สรุปไปฆ่างูหรือเป็นงู เฮ้ยนานี้น่ารักอ่ะ
널 부셔 깨줄게. I'm a savage.
เพลงนี้ ningning สวยมาก ดูดิเวอร์ปะ
Get me, get me now, get me, get me now.
Gimme gimme now
지금 나를 잡아 아님 난 더 savage. Get me, get me now, get me, get me now.
Gimme gimme now
이제 내가 너를 잡아 now. I'm a savage. Give me, give me now, give me, give me now.
เนี่ย
너의 말이 보 여 네 약 점 알고리즘.
ท่อนเนี้ยดีมาก
Give me, give me now, give me, give me now.
Gimme gimme now จิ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 
날 I think 방해 말고 꺼져 savage. Everybody look at me 익숙하잖니
เป็นเพลงที่ dynamic เยอะมาก
참아야만 돼 어른스럽게. I'm locked up in the glass. 난 놀고 싶 은 데 너무 끔찍한 기대.
สวยปะ
그런 환각
แต่ว่าดูมีความน่ารักด้วยนะมันผสมผสมเนาะ
물리적 요면 이간질 MI로부터
เป็น feel เกมไหมเป็น feel แบบ
We gon' 광야로 게임에 베어버려 너 빛의 검
เนี่ยเป็น feel เกมไหม
산적 폴것 없는 펀치. 그것 봐 난 좀 savage.
โห ningning สวยมากไม่ไหว
너의 재생력을 막아 흐트려놔 빼놔 하지 마라 여긴 바로 광야 너의 시공간은
ก็อยู่กองยา
Make it break it.
สวยมาก โอ้ย อ๋อฉัน love คาริน่า
Get me, get me now,
Gimme gimme now.
지금 나를 잡아 아님 난 더 savage.
Calling I
Get me, get me now. 이제 내가 너를 잡아 now. I'm savage. Get me, get me now.
อ๋อ
Get me now.
จนมินิอัลบั้ม Calling I I เพิ่งมา แต่ชอบเสียงนี้มากเลยอะ Savage นาวิส โห MV สวยมาก ทำ CG เหมือนว่างอ่ะ โอ้น่ารักนะมีความน่ารักด้วย ดุด้วย เหมือนเป็น feel เหมือนเป็นเพลงรีมิกไปแล้วอ่ะ เป็นเพลงที่รีมิกแล้วอ่ะ ฉัน love คาริน่า อุ้ยเมื่อกี้สวยมากอ่ะ เสียง ningning เว้ย หล่อนมันมีท่อนใน teaser คือติดหูสุดละ มันเป็นเพลงที่ dynamic เยอะไปปะ มันเหมือนเพลงรีมิกแล้วอ่ะ มันเหมือนเป็นเพลง original ที่เอาไปรีมิกแล้วอ่ะ ถามว่างงไหม งง มีความงง แต่ฟุกเชื่อ ว่าฟังต่อไปเรื่อยๆอ่ะฟุกอ่ะน่าจะติดหูด้วยหลายๆอย่างอะไรเงี้ย แต่ Black Mamba ไม่ต้องพูดถึงอันนั้นคือแบบตั้งแต่เปิดตัวตั้งแต่ Day มา teaser อะไรเงี้ยคือ Black Mamba คือติดหูตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ดูครั้งแรกรู้สึกแบบ ใช่มากอันนี้คือถูกจริตมาก แต่ว่าพอเทียบกับพอมา next level อะไรเงี้ยก็คือรู้สึกว่าช่วง beat drop ฟังแรกๆนะ จะรู้สึกว่าแบบเอ้ย beat drop ทำไม drop ทำไมเออแบบเรียกนาวิททำไมอะไรเงี้ย พอมาเพลงนี้โอเค next level ดูเด็กไปเลย อันนี้ดู dynamic แบบงงมากมีกี่ beat หรอมีแบบกี่เพลง อันนี้มีกี่เพลงอยู่ในนี้หรอ แต่ว่าเรื่อง CG นั้นก็คือต้องยอมรับจริงๆ เพราะว่าสวยมากแล้วคือชุดอะไรเงี้ยตาแตกมากมีชุดครบไหมครบไหมเดี๋ยวก่อนนะ มีชุดดำใช่ไหมชุดสีขาวแล้วก็มีชุดสีฟ้าที่มาคุยกับนาวิสตอนนั้นที่เพิ่งลงมาเมื่อไม่กี่วันมานี้ แล้วคือ คาริน่าตาสองสีตุยไปเลย รอบนี้เราไปดูแบบนี้ดีกว่า ขอไปดูแบบ หยุดดูหน่อยดูความสวยหน่อยคือเขาถ่ายกันแบบชัดมากเลยนะแล้วคือฟุกเปิดแบบ 4K คือมันแบบฉ่ำมากอะคือขนาดเปิด 4K อะคือมันยังเห็นแบบ เห็นขนตาเห็นอะไรเงี้ยแล้วคือสวยมากงานแบบงาน makeup งาน styling งานกราฟิกอะไรเงี้ยขออวย aespa เลยตั้งแต่รูปแล้วคือรูปทุกอย่างที่ลงทั้งทวิตทั้ง IG คือชัดแล้วก็สวยมากเรียงเส้นยันขนตากราฟิกคือแบบสวยอะอวยไหมเนี่ยดูอวยไหมดูอวยเนาะขอไปดูแบบให้มันฉ่ำอีกทีนึงเนาะขอแบบพยายามฟังเพลงด้วยนิดนึงอะไรหน่อยนึงเพลงแบบ dynamic อะไรขนาดนี้มันดูแบบขึ้นลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงแล้วก็เปลี่ยน mood เดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่ต้องลองไปฟังเพลงจริงๆอีกทีหนึ่งอันนี้แบบมาดูเอาเนื้อหา MV แล้วกันเอาความสวยนู่นนี่อะไรเงี้ยนะครับทุกคนไปจ้ะ สวยไหม แล้วคือดูงงดูงูเขาดิ
Oh my gosh, don't you know I'm a savage? I'm a killer. 너를 깰
สรุป นางมาฆ่างูหรือนางเป็น black mamba
또 가 리고 환각을 펼친 no fella. We holla. 두렵지 않아 no no 히트 하라.
อันนี้คือแบบ คาริน่าคือสวยมากคือฟุกขออวยถึงว่า
Need another fake on me.
ningning รอบเนี้ย
준비가 안 된 무대로 몰아넣 fake on me.
ningning ดูสวยมากนะ
Got everybody mock up to me.
อุ้ยแต่ว่า นี่ชุด gishell อันเนี้ย
안 된 무대로 몰아넣 fake on me. Got everybody
เก๋นะชุดนี้ก็สวยนะ แต่คือรอบนี้รู้สึกว่า ningning คือดูสวยขึ้นมากแต่ว่าเราก็ต้องอวย main ของเราอย่างคาริน่าอยู่แล้ว
Mock up to me. 수치를 느끼게 멘탈을 흔들어 놔.
ชุดนี้ก็สวย
싸 늘한 관중 무너져 I 더는 못 참아 say no. 두고 봐 난 좀 savage. 너의 dirty한 play 더는 두고 볼 수 없어. 나를 무너뜨리고 싶은 네 환각 들이 점점 너를 구축할 이유가 돼.
black mamba ยังอยู่มาตลอด
Savage 널 부셔 깨줄게. Oh, I'm a savage.
แล้ว CG ทั้ง MV อันเนี้ยสวยมากอันเนี้ยคืออะไร อันเนี้ยสวยมาก ชอบฉากอันนี้มากเลยไม่รู้ชอบอะไรที่มันดูแบบเงาเงาชอบความ metallic
Get me, get me now, get me, get me now.
จุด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 ติดหูมากตั้งแต่ teaser
Get me, get me now. 지금 나를 잡아 아님 난
คาริน่าสวยอ่ะ
Get me, get me now, get me, get me now.
ชุดเนี้ยสวยมาก
이제 내가 너를 잡아 now. I'm a savage. Give me, give me now, give me, give me now.
Love อ่ะ
Now I'm a savage. Give me, give me now, give me, give me. 이제 내가 너를 잡아 now. I'm a savage. Give me, give me now, give me, give me now.
เฮ้ยเปรี้ยว รสแซ่บอ่ะ
네 약점 알고리즘. Give me, give me now, give me, give me now. I think 방해 말고 꺼져 savage.
ยิงมาเลยไหมเขาหัวหน้า
Give me, give me now, give me, give me
นี่ยิงมันเลยไหมเขาหัวหน้าดูดิ ningning สวยไหมอะ ขออวยเลย
Everybody look at me 익숙하잖니
gishell ก็เท่ของเขาอะ
어른스럽게 I'm locked up in the glass 난 놀고 싶은데 너무 끔찍한 기대
เออแต่เนี้ยคือแบบว่ามันดูก็มีความแบบมีความน่ารักมาด้วยมีธีมที่มันดูน่ารักไปด้วย อันเนี้ยคือ ทำไมอันนี้คือแบบนางแบบ Calling Eye เหรอ ใช่ไหม นาง Calling Eye เหรอ โอ้โหอันนี้สวยมาก อันนี้สวยจริง ningning อันนี้คือให้เลยนะซีนเนี้ย อ๋อแล้วมันเป็นแบบมันเป็นหน้า ningning ที่แบบหันมางี้พอดีเลย นี่ ซีนนี้ก็สวยฉากอันเนี้ย โอ้ยเพลงนี้อยากคบ ningning เลยอ่ะ อันเนี้ยสวยมาก จะมีชุดนี้ใน stage ไหมใส่ถุงมือไปไหม อ๋อแต่ว่าชุดนี้ก็ไม่มีแล้วเออไม่มี costume เนาะ แต่ซีนเมื่อกี้ฟุกมองวินเทอร์นะ รู้สึกเออซีนนี้แบบวินเทอร์แบบ ดึงสายตาอยู่ นี่ Calling Eye แล้ว Eye มาแล้วนะ
Get me, get me now. 이제 내가 너를 잡아 now. I'm savage. Give me, give me now. Give me, give me now. 너의 말이 보여 네 약점
อันเนี้ย โอ้ยพอตาสองสีแล้วคือแบบโอ้ความฉ่ำอ่ะเหมือนการ์ตูนอ่ะเหมือนแบบอยู่ในเกมอ่ะ เหมือนไม่ใช่คนจริงๆอ่ะ อ๋อนาวิสมา อันนี้ก็สวยนี่จะดูแบบ makeup จะดูใสๆเนาะ โอ้ยแต่ว่าเออ costume ชมพูแล้วคือสวยนะ โอ้ยท่อนของแบบ ningning ก็คือเลิศอันนี้ เออท่อนนี้เพอมากเลย โอ้ย ningning ไม่จบเพลงวันนี้ เป็นเพลงที่แบบเปลี่ยน mood เปลี่ยน beat ไปเรื่อย ตามใจฉัน ท่อนนี้เพราะมาก
Sacrifices My love is we love you. 알아 우린 반드시 내 곁들을
มีความน่ารักมีความการ์ตูนแทรกมาด้วยแต่ว่าเป็นการ์ตูนเวอร์ชันนี้น่ารักอ่ะ
Savage.
อันนี้ก็สวยเป็นแบบเขียวแดง เป็นเบรกแดนแบบ มันแอบจับจังหวะยากเนาะ
Savage.
อ๋อเราเก็บ beat อะไรไปเรื่อยอ่ะมันเต้นยาก
Savage.
แต่มันยั่วเนาะ นั่นมันเก็บ beat อะไรไปเรื่อยอ่ะมันเก็บอะไรไปเรื่อยอ่ะ บ้าหรือเปล่า จะรวมทุกแนวเลยกับแบบเพลงหนึ่งตีทุก target
나를 잡아 아니면 더 savage. Get me, get me now, get me, get me now. 이제 내가 너를 잡아 now. I'm a savage. Give me, give me now, give me, give me now. 너의 말인 거야 네 약점.
Savage
Give me, give me now, give me,
อันนี้ก็เลิศไหม
I think 방해 말고 꺼져 savage. What?
นี่ไงนางก็พังไปแล้วไงใช่ไหม อันนี้คือ last boss หรือเปล่าที่เป็นตานี้เนี่ย เพราะนางก็พังไปแล้ว ช่ำอ่ะ เนี่ยชอบอ่ะแต่ว่าเพลงอ่ะขอไปฟังอีกหลายๆรอบก่อนนะยังรู้สึกว่างงกับเพลงอยู่แต่ตอนเบรกแดนเนี่ยคือแบบเก็บจังหวะแบบเก็บอะไรขนาดนั้นปล่อยบ้างไหม ปล่อยบ้างไหมฟุกเชื่อว่าคือยังไงอ่ะเหมือนเราโดน aespa ตกไปแล้วคือปล่อยเพลงอะไรยังไงมาเดี๋ยวเราก็ตามเขาไปให้ทันเหมือน SM เขาชอบปล่อยอะไรที่มันแบบล้ำหน้าเพื่อนอ่ะแบบ เกินเพื่อนเกินยุคอะไรไปหน่อยนึงเราต้องตาม SM เขาให้ทันประมาณนั้นวันนี้เรามากันแค่นี้นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวฟุกรีบไปแล้วไปทำอะไรเราต้องรีบไปดูกันต่อว่าแบบสรุปแล้วคืออะไรเหมือนแบบตอนนี้ไม่ได้เปิดอ่านเนื้อเพลงไม่ได้ดูอะไรเลยไงใช่ไหมเดี๋ยวแบบไปดูคนที่แบบมาเล่าเนื้อเพลงไปหาเนื้อเพลงอ่านซะหน่อยว่ามันเป็นเรื่องราวยังไงอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเขาน่าจะเป็น story เพราะเหมือนแบบเปิดมาแล้วตอนหลังก็คือเหมือนแบบอันนั้นมันพังไปแล้วอะต้องไปดูว่าสรุปแล้วเป็นอะไรยังไงแล้วก็มีคนแบบวิเคราะห์เรื่อง story มาเป็นอะไรยังไงบ้างแล้วก็เพลงในอัลบั้มเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างมีเพลงไหนที่เพราะบ้างก็อย่าลืมไปฟังอย่าลืมไปติดตามน้องๆด้วยอ๋อแล้วก็พูดเรื่องอัลบั้มมีความแบบความเวอร์ความสวยอยู่นะที่เป็นเคสเวอร์ที่แบบที่มันเป็นแผ่นที่เขาบอกว่าสแกนไปกวางยาได้ใช่ไหมนั่นก็คือมีความน่าสนใจยังไงก็เดี๋ยวขอรอดูก่อนอาจจะซื้อไหมยังไงไหมแต่ว่าเราก็ไม่ผิดหวังกับบั้มนะแต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากให้มันมีลูกเล่นมากกว่านี้ถือว่ามีแบบสแกนและไปกวางยาได้อันนี้ถือว่ารู้สึกว้าวแล้วแต่ว่าต้องดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาตัดสินอีกทีนึงว่าว้าวจริงไหมแต่ฟูรู้สึกว่าตั้งแต่แบบ aespa Day มารู้สึกว่าคอนเซปต์วงเขาอ่ะก็คือมันควรเป็นอะไรล้ำๆแบบนี้อันนี้เพลงนี้ถือว่าล้ำไหมล้ำแล้วคือสวยมากสวยแบบ สวยเหมือนไม่ใช่คนจริงๆแล้วอะสวยกว่าแบบ calling I เรียก I มานะคือ I มึงไม่สวยมึงไม่สวยเท่าเขามึงไม่สวยเท่า aespa 4คนจริงๆนะจ๊ะเดี๋ยวอันเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรเรื่องลูกเล่นของบัมเพราะว่าคอนเซปต์วงอะมันมาเป็นแบบเหมือนในอนาคตไปแล้วใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่า ฟุกก็ว่าแบบ อัลบั้มมันควรมีลูกเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเคสเวิร์กคือถือว่าตอบโจทย์เพราะว่ามันสามารถสแกนไปกวางยาได้แล้วก็เป็นการ์ด AR ที่แบบสแกนเล่นได้อะไรเงี้ยเราก็หวังว่าเขาจะแบบพัฒนาลูกเล่นอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆคาดหวังกับ aespa ในแนวนั้นเพราะว่าเขาควรแบบ ล้ำไปเลยไปอีกไปได้อีกไปถึงไหนไปได้อีกเดี๋ยวตามไปให้ทันเองไม่เป็นไรนะจ๊ะทุกคนวันนี้มาเจอกันแค่นี้มาเมาท์มอยแค่นี้ทุกคนรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงบ้างมาบอกกันมาคุยกันมาเมาส์กันนะครับทุกคนอย่าลืมกด Subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งกันมาด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปหน้าเป็นเพลงอะไร ยังไงบ้างเดี๋ยวขอไปแบบตั้งสติฟังเพลงจริงๆก่อนไปหาเนื้อเพลงอ่านก่อนแล้วก็แบบไปดูท่ากันสักเล็กน้อยแต่ว่าจุดๆๆๆเนี่ยอันนี้คือติดหูมากไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
Now I'm a savage. Give me, give me now, give me, give me now. 너의 말이 보여 네 약점 알고리즘.